มาครับเพื่อนๆมาเจอเกมสนุกสนุกอีกหนึ่งเกมครับเกมนี้จะบอกได้เลยว่ามันนะครับไปปลายกระดานนะครับ มาดูปุ้มครับทรงปุ้มนะครับปุ้มขึ้นทางโน้นเลยนะครับในจังหวะนี้ปุ้มไม่เข้ามุมนะครับเออ ขึ้นมาอย่างนี้ต่อนะครับต่อเข้ามุมนะครับเออแต่ทีนี้ผมก็ขึ้นบีบนะครับขึ้นหนีบเลยขึ้นหนีบด้านขวานะครับเออดูได้เปรียบนิดๆนะครับ ได้เปรียบเลยแหละครับ ดูครับเขาต้องเส้นออกหนึ่งตัวนะครับเออเพื่อจะเดินต่อแล้วก็ เบี่ยงต่อขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ก็ต้องยกสามสิบเอ็ด ยี่สิบหกครับขึ้นไปประคองไว้นะครับให้เขาเลือกเข้าเองเลยนะครับจะกินตัวไหน หมากเราเยอะกว่านะครับได้เปรียบนะครับ จังหวะนี้ก็ต่อออกเลยนะครับหมากเราเพียบนะครับต่อขึ้นไปเลย แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับให้ต่อเลยจังหวะนี้นะครับนี่ครับ เราก็แทรกไปก่อนนะครับ มุ่งหน้าสู่ฮอตครับเพื่อนๆแต่จังหวะมันมีจังหวะที่ มันมันต่อจากนี้ไปแหละครับหลังจากที่เข้าฮอตไปคนละตัวสองตัวนี่นะครับ จังหวะนี้มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับเออเขาจะต่อกินสองเราก็ต้องขยับไปนะครับ มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนนะครับนี่เขาขยับไปตัวนี้นะครับ เราปล่อยเลยนะครับปล่อยให้เขาต่อฮอตออกเลยนะครับหมากเราเยอะนะครับไม่ต่อนะครับจังหวะนี้ ยังไม่ต่อนะครับกดซะเลยนะครับนี่ เข้าฮอตไปเลยนะครับไม่มีอะไรทำก็กดไปงั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> แล้วจะเตรียมตัวยกสามสิบยี่สิบหกจะไปต่อฮอตออกนะครับดูครับเขาขยับหนีนะครับ ขยับหนีไปจังหวะนี้นะครับต่อไปเป็นจังหวะสำคัญครับเพื่อนๆนี่ครับขยับมานี่นะครับไม่เห็นนะครับ ถ้าเขายกยี่สิบสี่ไปสิบเก้าเนี่ยผม เสมอเลยนะครับผลออกมาจะเสมอเลย พุทธังกำบังธัมมังกำบัง สังฆังกำบังจงอย่าเห็นนะครับเพียง <laughs> ไม่เห็นถือว่าพลาดโอกาสอย่างแรงครับไม่มีโอกาสได้เสมอแล้วมั้งครับทีนี้ <laughs> มาดูครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงครับ อ่ากดอย่างนี้ก็หนีไปเรื่อยครับ อ่ามาดูครับว่าจะไปยังไงต่อนะครับ เขากล้ากดกินเพราะว่าเขามีฮอตประคองไว้นะครับกินกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับเราก็หนีไปเรื่อยนะครับ จะไล่ไปถึงไหนนะครับมาดูแล้วกันนะครับ หนีไปเรื่อยๆครับ ถ้ากดอีกรอบนี้ไม่รอดนะครับยกสิบเจ็ดไปสิบสามไปกดอีกทีนี้ทีนี้ไม่รอดแล้วนะครับ ถึงกับขิดเลยนะครับมาดูครับว่าเขาจะเดินไปไหมครับสิบเจ็ดไปสิบสามเพื่อนๆเห็นหรือยังว่าต้องทำยังไงนะครับถ้าเขายกสิบเจ็ดไปสิบสามจริงเสร็จเราเลยนะครับนี่ครับยกมาอย่างนี้ก็ อยากกินนะก็ให้กินนะครับอ่าจังหวะนี้ปล่อยให้กินไปเลยนะครับให้เลือกกินด้วยครับจะกินตัวไหนก่อนนะครับ <laughs> อ่าโอ้เจอคาถาพุทธังกำมังแล้วครับ ทีนี้เป็นการ ปิดจ็อบครับนี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ออกไปหนึ่งตัวแล้วครับฮอตทีนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เกมก็จบลงตัวนี้นะครับเขาก็ยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผม